ต่อเนื่องจากไปงานไหลเรือไฟที่จังหวัดนครพนม แล้วที่ร้านขายของฝาก เขามีข้าวเกรียบงาขายด้วยค่ะ แต่ว่ายังทำไม่สุก ก็เลยซื้อมาทำค่ะ เมนูนี้จะคล้ายไส้ของข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ แต่จะทำแบบง่ายๆ แต่อร่อยไม่แตกต่างกันหรอกค่ะ เริ่มจากนำต้นหอมไปล้าง แล้วเตรียมนำมาหั่น เอาเฉพาะใบนะคะ ถึงจะอร่อย และสวยงาม หั่นซอยเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนำกระทะขึ้นตั้งเตา ใส่หมูลงไปค่ะ สูตรนี้ไม่ใช้น้ำมันนะคะ เพื่อว่าจะคั่วให้แห้งแล้วก็ใส่ซอสปรุงรส พอหมูใกล้สุกก็ใส่หอมที่เราซอยไว้นะคะ ผัดให้เข้ากัน จนใบหอมสลด แห้งดีแล้วก็เป็นอันเสร็จค่ะ ถ้าเหลือเยอะก็นำมาแบ่งใส่กล่อง เก็บไว้ในตู้เย็นไว้ทำเมนูอื่นได้หลายอย่างค่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มทำเมนูข้าวเกรียบงาทอด นำข้าวเกรียบงาที่ยังดิบอยู่ นำมาทอดลงในน้ำมันที่ร้อนๆค่ะ แล้วข้าวเกรียบจะพองตัวขึ้นพยายามกดให้แบนนะคะ จะได้ทอดสุกทั่วแผ่นค่ะ นำข้าวเกรียบที่สุกลงมาวางใส่จานไว้ค่ะ นำหมูที่ทำไว้นำมาโรยหน้าทานกับซอสมะเขือเทศหรือน้ำจิ้มไก่ค่ะ ตัวอย่างหมูที่เหลือนำมาโรยหน้าใส่ก๋วยจั๊บค่ะ